ครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดู วิธีการปรับหน้าจอนะครับที่มันขึ้นรูปเครื่องมือที่หน้าจอตัวนี้นะครับ ว่ามันจะทำยังไงนะครับวิธีลบยังไงนะครับ ก็ มันจะสามารถทำได้ก็คือเป็นเจ้าตัวรถมิราจแอททาแล้วก็เป็นไททันนะครับที่เราสามารถปรับที่ ตรงนี้ได้เลยนะครับมันจะปรับที่ตรงนี้ได้เลยนะครับวิธีลบ รูปประแจที่มันขึ้นตรงเนี้ยนะครับ ประแจที่แบบว่าเราเข้าเช็คระยะอย่างเงี้ยนะครับ เราจะลบยังไงนะครับอันดับแรกเลยครับรถเราต้อง ต้องห้ามสตาร์ทรถนะครับ เข้ามาในรถแล้วก็เราก็เปิด ตรงระบบไฟในรถนะครับให้มันขึ้นไฟสีส้มตรงนี้นะครับ ให้ขึ้นไฟสีส้มนะครับ อ่ามันจะดังหน่อยเดี๋ยวผมจะ
ใช้ได้แต่ตัวท็อปบ่ เค โอ เอส บ่
อ่าไม่ครับตัวตัวตัวอ่าโทษทีครับตัว ตัวเริ่มต้นก็ได้นะครับคือเราต้องเปิดระบบไฟ
อืม
นะครับเปิดระบบไฟในรถ
อันนี้เบื้องหลังเบื้องหลังการถ่ายทำครับ
ขึ้นมาก่อน ครับผมมีเบื้องหลังด้วยนะครับ อ่าเปิดระบบไฟขึ้นมานะครับ อ่าตัวนี้ จะยังไม่โชว์ อ่านะครับมันจะโชว์ขึ้นมาแบบนี้นะครับเป็นรูปประแจแบบนี้นะครับ ที่เวลาเวลาลูกค้าหรืออ่าใครใช้รถมิซูแล้วมันจะขึ้นแบบนี้นะครับเราจะลบยังไงนะครับเพราะว่าก็เห็นในอ่าช่องนะครับคาเพสเปเชียลนะครับที่ผมทำอยู่ก็มีสอบถามกันเข้ามานะครับ อ่าพอเราเปิดขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ อ่าเราก็กดที่ตรงนี้นะครับ กดไปเรื่อยๆเลยครับ กดไปเรื่อยๆนะครับอ่าจนเห็นแบบนี้นะครับอ่าเจอแบบนี้แล้วนะฮะเป็นจุดไข่ปลาแบบนี้นะครับ เป็นปลาปะแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการ อ่ากดแช่ไว้นะครับ
ให้มันกระพริบใช่ไหม
อ่าให้กระพริบ แล้วก็ปล่อย
แล้วก็ปล่อย
ครับ แล้วก็กด
แล้วทำไงต่อ
อีกครั้งหนึ่ง
ขั้นหนึ่ง
อ่าจนขึ้นคำว่าเคลียร์
อ่า เคลียร์
ครับอ่าเห็นไหมฮะขึ้นคำว่าเคลียร์นะครับ อ่ากลับไปอีกแล้ว <laughs> อ่าพอพอมันขึ้น
ต้องทำต่อเนื่องเด้อ
ใช่ครับต้องทำต่อเนื่องนะครับ อ่าเดี๋ยวผมกดให้ดูไปเรื่อยอ่าเห็นไหมฮะไปแล้วนะครับ
อ่าเรียบร้อยแล้ว
พอมันขึ้นคำว่าเคลียร์มันจะมันจะหยุดเมื่อกี้นี้นะฮะเราก็กดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆนะครับ
รูปกุญแจก็จะหายไป
ตอนนี้ก็จะลบแล้วนะครับ
อ่า
อ่ามันจะจะขึ้นเหลือตั้งแต่อ่าเลขไมล์ที่เราวิ่งมานะครับ ตอนนี้เราวิ่งมารถคันนี้ก็วิ่งมาประมาณแปดหมื่น
อืมไว้ถ้วยมากห้าปีแล้วครับ
แปดหมื่น เอา <laughs> ห้าปีแล้วนะครับ
ห้าปีแล้วรถ
ครับตอนนี้ก็จะลบแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ อ่าก็วิธีการปรับง่ายๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ
ลองสตาร์ทรถดิลองสตาร์ทรถทีนี้กดดู
อ่าเดี๋ยวผมลองสตาร์ทรถดู
เบรกคลัตช์ก่อน อ่ารูปประแจหายไป
รูปประแจก็จะหายแล้วนะครับ
อันนี้ก็คือ trip A ค่าเฉลี่ยก็คือน้ำมันที่เหลืออยู่ในถัง
ครับ
โอเคลองปรับปุ่มตัวนี้ปุ่มเป็นกิโล
อ่า
ลองปรับปุ่มกิโล อันนี้ค่าเฉลี่ยต่อลิตร แล้วอันนี้
อ่าต่อ อันนี้จะเป็นรอบรอบที่เขาเช็คนะครับ
อืม นี่โอเค อันนี้หน้าไมค์ละปกติ
อันนี้จะเป็นหน้าไมล์หลักนะครับหน้าไมล์หลักที่ที่เราวิ่งนะครับ
หน้าไมค์หลัก ก็จะไม่มีละ
คันนี้ก็วิ่งอยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า
อ่า
เลขดีครับผม ห้าเก้าเก้า
แต่จริงๆแล้วก็ต้องเข้าศูนย์บริการตามระยะเนาะ
ครับ อ่า ความจริง ความจริงตัวนี้นี่ก็เอามาบอกกันนะครับสำหรับใครที่อาจจะเห็นขึ้นโชว์แล้วตกใจนะครับว่า
อ่า
เอ๊ะ ตัวนี้มันมันขึ้นมาทำไมนะครับ
มัน
ก็มันเป็นการเตือนเข้าเช็คระยะ
แต่ไม่มีผลอะไร ไม่มีผลอะไร
อ่าไม่มีผลอะไรครับ คือมันขึ้นมาเพื่อเตือนให้ผู้ใช้รถเนี่ย
อืม
เอารถนำเข้า
เข้าตามเข้าตาม ตามวารันตี
ใช่ครับนำเข้าเช็คระยะตาม warranty เพราะว่า อ่า ในเรื่องของมิตซูเนี่ยเขาจะรับประกันก็คือ ห้า ห้า ปีตาม warranty นะครับ ก็คือไม่อยากให้
อืม ไม่
ลูกค้า
ให้มีปัญหา
อ่า มีปัญหาในเรื่องของ warranty นั่นเองนะครับเขามันก็จะเลย
อืมใช่
มันก็เลยขึ้นมาเตือนเพื่อที่จะให้ลูกค้าได้เข้าไปในศูนย์นะครับ
รูปหล่อไหมครับตัวจริง
ครับผม ก็มีข้อมูลนะครับที่นำมาฝากกันประมาณนี้ พอดี อ่า เราถ่ายกันสองเครื่องนะครับ
อ่า
<laughs> ก็เลย
อ่า สองเครื่อง
ครับผม ก็เลยอาจจะอันนั้นหน่อย
อันนี้คาเพอ่า special
อ่า ก็เป็นช่องของผมก็จะเป็นช่อง คาเพ Special นะครับ
ครับของผมก็อ่าสาธิต .p นะ
ครับผม ก็อาจจะเป็นช่องที่ที่เราอยู่ด้วยกันนะครับก็
ให้ความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์
ครับ ก็ให้ความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์
อืม สามารถดูได้ทั้งสองช่องนี้นะครับ
ครับ ก็ทุกท่านที่ที่ติดตามนะครับ ก็อย่าลืมกดในเรื่องของกด Subscribe นะครับ หรือว่ากดติดตามข้อมูลเนาะนะครับ เราก็จะพยายามหาข้อมูลมาฝากทุกท่านนะครับ ให้ได้รับรู้ด้วยกันนะครับ บางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะไม่รู้นะครับ ทุกท่านก็อาจจะรู้เนาะเราก็เรานำข้อมูลมาปรึกษาพูดคุยกันแล้วกันนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็มีข้อมูลดีๆมาฝากกันแค่นี้ครับสำหรับใครที่ติดตามก็ขอบคุณมากนะครับ ก็อย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนๆที่อาอาจจะยังไม่รู้หน่อยละกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ ครับผมสวัสดีครับ